สวัสดีครับ ผมต้น T2LA ครับ
ใช้ไฟเดือนหนึ่งอยู่ประมาณสัก สี่ถึงหกพัน บาท หลังจากการติดตั้งก็ประหยัดไฟได้เดือนหนึ่งประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ปีหนึ่งประมาณ สามหมื่น ครับ ก็เป็นบ้านพื้นที่ประมาณ สามร้อย กว่าตารางเมตร ใช้ไฟค่อนข้างเยอะครับ เราน่าจะใช้ไฟเดือนหนึ่งอยู่ประมาณสัก สี่ถึงหกพัน บาทเฉลี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมถึงเรามีรถพลังงานไฟฟ้าอยู่ สอง คัน ซึ่งปกติเราจะเลือก ชาร์จไฟที่บ้านมากกว่าไปชาร์จตามสถานีข้างนอก จากที่คำนวณดูนะครับ เรารู้แล้วว่าอย่างในบ้านเนี่ยยังไงก็ต้องเกิดขึ้นแน่ๆ อย่างบ้านผมจะมีสระว่ายน้ำนะครับ เดือนหนึ่งยืนพื้นเนี่ยก็ต้องมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่าตัวปั๊มน้ำ แล้วก็ค่าไฟการใช้จ่ายในบ้านเนี่ยขั้นต่ำเลยประมาณก็ สามสี่ พันละ ฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราติดโซลาร์เซลล์ครับ จุดคืนทุนมันอยู่ประมาณ ห้า ปีถึง หก ปี ก็เลยเลือกพิจารณาการติดโซลาร์เซลล์ครับ ที่บ้านติด ห้า กิโลวัตต์นะครับ หลังจากการติดตั้งแล้วก็ประหยัดไฟได้ตามเป้าหมายที่เราคำนวณไว้ ผมเลือกบริษัท Solartech เพราะว่าก่อนติดตั้งมันมีการพูดคุยและสอบถามกับผู้ประกอบการ ซึ่งผู้ให้บริการ Solartech เนี่ยก็ตอบคำถามที่ผมสงสัยและคาใจได้พอสมควร จากตัวผมเองผมชอบวิธีการตอบคำถามของเจ้าของบริษัทครับ แล้วก็เรื่องบางเรื่องที่รู้สึกว่าเราหาข้อมูลไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่จะติดตั้งหรือคนที่จะมาบริการให้เรานั้นเนี่ยไม่สามารถตอบคำถามที่เราสงสัยหรือสนใจได้เนี่ยผมก็จะเลือกที่จะไม่ใช้บริการนะครับ เรื่องที่มันควรจะรับทราบในประเทศไทยเนี่ย Solartech ตอบได้ค่อนข้างดีมาก เรื่องการดูแลหลังการขาย แล้วก็หลังจากที่ติดตั้งไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็เป็นบริษัทที่รับผิดชอบดีครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมว่าลูกค้าจะยังไม่ได้คำตอบถ้าเรายังไม่ได้เคยใช้บริการ แต่นี้ก็สามารถยืนยันได้ว่าก็เป็นบริษัทที่มีความรับผิดชอบสูง ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยเราก็น่าจะไว้วางใจได้ที่จะให้เขามาดูแลระบบโซล่าในบ้าน
Solartech Center เราคือผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งโซลาร์เซลล์มามากกว่า สิบสาม ปี ด้วยทีมงานมืออาชีพที่ผ่านการฝึกอบรมด้วยมาตรฐานขั้นสูง เราพร้อมที่จะดูแลคุณ ตอนนี้เรามี หนึ่ง ฟรีสำรวจ สอง ฟรีออกแบบ สาม ฟรีขออนุญาต ถ้าสนใจก็ทัก inbox เข้ามาหาเราหรือคอมเมนต์มาที่ใต้คลิป เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะให้คำปรึกษาแบบฟรีๆ